สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มเราจะมาประดิษฐ์ถังขยะจากขวดรีไซเคิลกัน ไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะเอาขวดมาต่อกันให้เป็นแบบนี้นะคะ พอเราได้จำนวนที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็จะมาหยอดกาวร้อนเพื่อความแน่นค่ะ
ตั้งให้เป็นวงกลมเพื่อที่จะติดกาวข้างขวดนะคะ
ต่อไปติดกาวข้างขวดให้แน่นนะคะ ต่อไปติดเทปรอบๆขวดนะคะ
ตัดกล่องกระดาษนะคะ เพื่อที่จะไปทำเป็นฐานตูดถังขยะ
ต่อไปนะคะนำกาวมาติดที่ฐานเพื่อจะติดกับขวดนะคะ
ลองใส่ถุงขยะนะคะ
นี่นะคะก็จะเป็นถังขยะของกลุ่มเรานะคะ ครั้งหน้าเราจะมาประดิษฐ์อะไรจากขวดรีไซเคิลอีก ขอให้เพื่อนๆติดตามรับชมกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ